สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 สิงหา 66 ครับผม พามาชมของแรงครับผม วันนี้มีของแรงสี่แท่นนะครับผม ชอช้างมิวสิก3เฟสครับผม รุ่น CA 24,000ครับผม รุ่น 3 เฟสครับผม วันนี้เรามีนะครับ ในนั้น 3 นี่ 4 ครับผม ราคาอยู่ที่ราคาแท่นละ 52,000 บาทนะครับผม แท่นละ 52,000 บาทครับผม ตอนนี้ที่บริษัทชอช้าง ไม่มีของนะครับ ต้องสั่งจองอย่างเดียวนะครับ ถึงจะได้ของต้องรอประมาณ 2-3 เดือน ช่วงเข้าพรรษานี้ไม่มีของแน่นอนครับผม เพราะว่าผลิตมาเพื่อใส่รถแห่ก็ไม่พอครับผม ถ้าจะซื้อแยกที่ว่าไม่ได้ไปทำระบบเสียงกับเขาอะจะไม่มีครับ จะไม่ได้ แต่เราพอมีครับผม มีประมาณนี้ครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์ 0929239754 ได้เลยนะครับผม ร้านโกสัมพีมิวสิกออนทัวร์มหาสารคามครับผม อีกหนึ่งทางเลือกของท่านครับผม สบายใจแน่นอนครับผม